ต้องมาถามว่าทำไมที่นี่ถึงต้องมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ถึงเก้าศาลเดี๋ยวไปถามเจ้าของแล้วก็คนที่สร้างที่นี่กันค่ะสีทองนี่ต่างจากตรงหลังอื่นไหมเจ๊คะ
ตรงเนี้ย ก็เป็นหัวหน้าไงลองคิดดูเก้าหลังเท่าไหร่ใครจะไหวก็ได้ตามใจถ้าไม่ทำแล้วอึดอัดคนงานมาลำเจ๊ก็ให้เขาใส่ชุดเสื้อสีแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะลุยกองข่าวเรามาอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยปัดขับรถกำลังจะไปถ่ายงานอีกที่หนึ่งทีเนี้ยปัดอะผ่านจุดหนึ่งที่เขาเป็นจุดที่เรียกว่าแบบตรงนี้ริมถนนเขาเรียกว่าเส้นอยุธยาอ่างทองใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยเขามีศาลพระภูมิไม่ได้มีแค่ศาลเดียวนะคุณผู้ชมมีถึงเก้าศาลต้องมาถามว่าทำไมที่นี่ถึงต้องมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ถึงเก้าศาลเดี๋ยวไปถามเจ้าของแล้วก็คนที่สร้างที่นี่กันค่ะไปคุณผู้ชมคะมาถึงตรงหน้าศาลเห็นคุณพี่ท่านหนึ่งยืนไหว้อยู่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปถามดีกว่าว่ารู้จักกำนันเกาหรือเปล่าเขาบอกกำนันเกาเป็นคนสร้างที่นี่นะเออคุณพี่คะโทษทีค่ะสวัสดีค่ะเห็นรู้จักกำนันเกาไหมคะเห็นบอกเป็นสร้างที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ กำนัน ค่ะกำนันเกาเป็นเป็นสามีเจ๊
อ๋อเป็นสามีเจ๊
ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะเจ๊คือหนูอ่ะผ่านมารอบหนึ่งแล้วตอนนั้นกำลังไปถ่ายงานใช่ไหม
ค่ะ
เห็นความแปลกของศาลที่นี่มีถึงเก้าศาลทำไมกำนันเขาถึงต้องสร้างถึงเก้าศาลเจ๊คะ
ค่ะ กำนันเกาเขาบนไว้ว่าถ้าเขาซื้อโรงงานตรงนี้ได้อะเขาจะสร้างสร้างให้แล้วพอตอนนี้เราก็คือซื้อโรงงานได้แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินแบงก์หมดแล้วเขาก็เลยทำตามที่เขาสัญญาไว้
จ้ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะตั้งแต่ประมาณกี่ปีอะคะเจ๊ที่นี่สร้างขึ้นมา
ประมาณ ห้าหกปี
ห้าหกปีตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีก็เก้าเลยเหรอตั้งใจเลย
ไม่ใช่แต่เพิ่งจะสร้างพอเราใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วเราถึงจะสร้าง
อ๋อ
ตอนซื้อเราเป็นหนี้อยู่ไง
ค่ะ
อ่า
แล้วมีความหมายไหมเจ๊สร้างศาลพระภูมิถึงเก้าศาลนะจ๊ะ
เจ๊คิดว่าถ้าที่มันใหญ่ๆมันต้องมีศาลเก้าศาลเวลาถ้าผีที่ไม่มีญาติอะไรเงี้ยเขาได้มีที่อยู่อาศัยเหมือนกับเราให้ที่อยู่อาศัยเขานะแล้วเราก็จะ
จ้ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เจริญรุ่งเรือง
ปกติแล้วมาขอพรที่ศาลนี้บ่อยปะจ๊ะ
ขอบ่อยจ้ะ
หรอขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษจ๊ะ
ใช่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินน่ะค่ะแล้วก็สุขภาพ
อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะสม หวัง
เออส่วนใหญ่สมหวังใช่ไหม
<chuckles> ใช่ สมหวังเกือบทุกเรื่องอะค่ะ
อืมเคยเห็นไหมว่าแบบอุ้ยศาลนี้แบบว่ามันแปลกนะมันมีถึงเก้าศาล
ใช่ ก็เคยสงสัย เคย ส แบบ แบบ ยังไงอะ แบบสงสัยอะค่ะว่าทำไมมีถึง
เออ
เก้า ศาล อะไรเงี้ย
เออเออ
ก็เลยแบบ เลยขอ พร
อ๋อขอพร่
ใช
ส่วนตัวความเชื่อเรื่องของศาลพระภูมิแบบเรื่องลี้ลับอะไรเงี้ยมีความเชื่อไหม
ก็เชื่อค่ะ
เขาบอกว่าแบบแถวๆเนี้ยกลางค่ำกลางคืนน่ากลัวมีศาลพระภูมิเคยเห็นอะไรแปลกๆไหมถึงเก้าศาลตรงเนี้ยเวลาผ่านมา
ไม่เคยเห็น ไม่เคยใช่
ไม่เคยเห็นอะไรใช่ไหมไอ้ที่ว่าขอพรเนี่ยโชคลาภนี่คือมาเป๊ะๆเลยเหรอที่เนี่ย
ก็ เป๊ะ <chuckles> ใช่
เป๊ะด้วยเออจริงๆแล้วแบบอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะแวะมาขอพรที่ศาลที่นี่คะ
ก็มากราบไหว้ขอพรได้ค่ะ เพราะว่า
อืม
เราศรัทธาอยู่แล้วอะจ้ะ
อ่า
จ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ต้องไปดูที่ไหนไหมว่าเอ้ยต้องสร้างถึงเก้าศาลหรือเปล่าเราต้องแบบมีให้ขอคำปรึกษาก่อนไหมเจ๊จ๋า
เปล่าเจ๊ชอบ และกำนันเกาก็ชอบเจ๊ชอบไหว้พระ
อ๋อเจ๊ชอบของเจ๊
เจ๊ตื่นมาตั้งแต่ตีหกโมงเช้าเจ๊ไหว้พระมายัน
อ๋อ จ้ะ
สิบเอ็ดโมงแล้วค่อยเข้าโรงงานถ้าไม่ทำแล้วอึดอัด
อ๋อแล้วจะปกติเจ๊ค่ะเก้าศาลเนี่ยดูแลยังไง
ก็เจ๊ก็มาแล้วก็เจ๊ก็มีให้คนงานเนี่ยคนงานอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยช่วยดูแล
อ๋อก็ดูแลมาตลอดเลยแล้วปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเจ๊สร้างศาลถึงเก้าศาลมีเรื่องอะไรที่แบบเล่าสู่กันฟังได้บ้างจ๊ะ
อ่า ค่ะ ก็ ก็คือกำนันเก่าอ่ะเขาเป็นเลือดหัวสมองแตกใช่ป่ะแต่เขาก็หาย
จ้ะ
เขาก็หายเหมือนคนปกติเลย
อ๋อ
เนี่ยเหมือนคนปกติแล้วก็เจ๊ก็ขายของก็ได้ตอนเรื่องโควิดนะนะ
ค่ะ
ซึ่งโรงงานที่ไหนไหนเขาขายไม่ได้เจ๊เจ๊ก็ขายไม่ได้แต่เจ๊ก็มีโชคมีลาภในการถูกหวย
ค่ะ
มันก็เลยช่วยได้เรื่องโควิด
อ๋อมีโชคมีโชคนะคุณผู้ชมทีนี้เออเราเห็นเจ๊อย่างเงี้ยเห็นบอกว่าต้องดูแลมีเด็กดูแลแล้วอย่างแบบปกติประจำปีมีงานอะไรไหมที่จะต้องบวงสรวงศาลอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเจ๊นะถูกหวยใช่ป่ะเจ๊จะบนหัวหมูเก้าหัว
จ้ะ
แล้วไข่ต้มร้อยหนึ่งพวงมาลัยร้อยผลไม้เก้าอย่างแล้วก็
อ๋อ
ขนมถ้วยฟูทองหยอดทองหยิบอะไรเงี้ย
ค่ะ
เยอะไปหมดเลยอ่ะ
ให้เจ๊พาดูแต่ละศาลดีกว่านะ
ได้
อันไหนที่เริ่มสร้างที่เป็นอันแรกไหมคะเจ๊หรือว่าสร้างพร้อมกันหมดเลย
พร้อมกันเลยพร้อมกันหมดเลย
แล้วบางอันก็ไม่เหมือนกันเจ๊ค่ะทำไมอันนี้สีทอง
ก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นยังไงนะเป็นคล้ายๆหัวหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อสีทองทองนี่ใช่ไหมคะหลังทอง
หลังนึงนะเจ๊ค่ะหลังนึงอะเจ๊ไปให้เขาทำอะ
ค่ะ
หลังนึงสองหมื่นห้า
จ้ะ
ลองคิดดูเก้าหลังเท่าไหร่หลังนึงอะมันเป็นไม้สักนะแล้วก็กระเบื้องเจ๊มาทำเองอีกเอากระเบื้องมาติดเนี่ยตรงเนี้ย
สีทองนี่ต่างจากตรงหลังอื่นไหมเจ๊คะหนูขออนุญาต
ต่างต่างกันมันก็เป็นหัวหน้าไง
อ๋อแล้วแล้ววัสดุที่สร้างต่างกันไหมถ้าสีทองกับปกติอะ
เนี่ยแล้วดูน้อง ออกมันก็เราก็เคลือบนะน้องอันนั้นเป็นกระเบื้องนะไม่ใช่เป็นไม้อันนี้เป็นเป็นไม้สักแล้วอันนั้นเจ๊มาทำเองกระเบื้องอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะใช้เวลาสร้างนานมาก
อ๋อนี่แล้วก็จะแบบเป็นศาลที่ปกติเปิดให้คนเข้ามาไหว้ได้ไหมเจ๊
อ่า ใครจะไหว้ก็ได้ตามใจ
อ๋อให้คนมาได้หมดเลย
ค่ะให้ใครมาก็ได้อยากมาก็มา
ชาวบงชาวบ้านแถวนี้ก็มาได้หมดเลย
ได้ได้ค่ะ
โอ้เจ๊ก็ใจดีจังเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แต่ตรงนู้นก็จะเหมือนกันฝั่งตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวให้เจ๊พาเดินไปตรงนู้นหน่อยนะเจ๊แล้วทำไมต้องเป็นดอกไม้แดงคะ
ค่ะ เจ้าชอบเจ้าชอบเจ๊คิดว่าถ้าเจ้าชอบอะไรที่มันแดงๆผ้าสามสีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เจ๊ยังใส่เสื้อสามสีเลยวันนี้เสื้อสามสีเลยวันนี้
อ๋อวันนี้อ๋อถึงว่า มีกุศโลบายไปอีกอ๋อ
จะชอบอย่างเขาเจ้าเวลาจะถูกถูกถูกหวยเนี่ยก็มีคนมาลำคนคนงานมาลำเจ๊ก็ให้เขาใส่ชุดเสื้อสีแดง
จ้ะ อ๋อแต่เอาของสีแดงมาไหว้ได้ไหม
ของสีแดง
ของแดงๆเนี่ย
ก็ตามใจน้องน้องอยากบนอะไรที่น้องจะสมความปรารถนาก็ตามก็น้องก็มาแก้บน
อืมแต่ส่วนตัวเจ๊เป็นคนชอบสีสันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ๊มีให้แบบว่าหนูต้องไหว้ยังไงแบบบอกวิธีได้ป่ะจ๊ะ
อ๋อ น้องก็ถ้าน้องอยากได้อะไรน้องก็ขอแล้วน้องถูกถ้าหากว่าน้องได้สมความปรารถนาน้องก็มาแก้บน
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะตอนนั้นเจ๊บอกให้ถูกหวยอะตอนตั้งศาลพระภูมิเจ๊ก็ถูกหวยอะ
ค่ะ
แล้วก็เจ๊ก็มาแก้บนที่เราเจ๊บอกน้องไปอะมีหัวหมูเก้าหัว
จ้ะ อืมเจ๊ค่ะแล้วปกติอย่างเงี้ยคนอื่นที่เขาเคยมาไหว้อย่างเงี้ยมีใครเขาเล่าเรื่องราวแปลกๆไหมว่าเอออยู่ๆมาไหว้จากแดนไกลมาถึงที่นี่มารู้จักศาลนี้ทั้งที่ไม่เคยมามาก่อนเนี่ยมีไหม
มีค่ะค่ะ
เขาไปรู้ได้ยังไงว่าเรา
ขอผ่านไปผ่านมาน้องรถมันวิ่งผ่านไปผ่านมานี่มันสายเอเชีย
เออ เจ๊แล้วแบบอยู่แถวๆเนี้ยคนไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆหรอกเพราะว่าเจ๊อะบอกว่าเหมือนแถวเนี้ยให้เหมือนกับผีไม่มีญาติใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนสร้างให้ผีไม่มีญาติอย่างเงี้ย
ให้ ค่ะก็มันสถานที่มันใหญ่ใช่ป่ะเราสร้างบ้านเยอะๆใครจะมาอยู่ก็ได้แสดงเราให้ที่เขา
เออ
ให้ให้เขาอยู่อะ
ค่ะแล้วส่วนตัวเจ๊มีความเชื่อยังไงกับศาลพระภูมิที่เจ๊แบบสร้างขึ้นมากับกำนัน
<chuckles> อะ เจ๊ เจ๊เคยสร้างมีที่หนึ่งตรงโรงงานที่เจ๊ที่หนึ่งศาลพระภูมิอย่างนี้แต่มันเป็นปูน
อ๋อ
นะแล้วเจ๊ก็คือเจ๊ก็กิจการเจ๊ก็เจริญมันรุ่งเรืองมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เจ๊ก็ตอนนี้พอลาเจ๊มีตังค์แล้วเจ๊ก็มาสร้างศาลที่เป็นไม้ <chuckles>
อ๋อ
เป็นไม้สักมั่งอย่างเงี้ย
ค่ะความเชื่อเจ๊เกี่ยวกับเรื่องของศาลพระภูมิเจ๊เชื่อว่าถ้าเราตั้งศาลพระภูมิเยอะๆนะเจ๊เชื่อเชื่อว่าแบบช่วยอะไรกับการงานของเจ๊
ก็กิจการมันก็เจริญรุ่งเรืองครอบครัวก็ดี
อ๋อ
เจ๊นะถ้าใครนะตายแล้วใช่ป่ะแล้วไม่มีสตังค์เงี้ย
ค่ะ
ขอขอลงหีบศพอ่ะ
ค่ะ
เจ๊ซื้อให้หมดแล้วให้ตังค์อีกด้วยให้ตังค์อีกสองพันให้เขาไปจัดงานแล้วก็เจ๊ก็มีที่ทางเยอะแยะเลย
อืม อืม
ก็ได้ที่มาเยอะแยะ
อืม ค่ะ
เหมือนเราซื้อที่ให้เขาไง
แล้วอยากให้เจ๊แบบเหมือนฝากนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะแวะมากราบไหว้ศาลพระภูมิเก้าศาลของกำนันเกาและเจที่สร้างขึ้นด้วยกันค่ะ
ค่ะได้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอันนี้
อยู่ตรงใกล้ๆที่ว่าการอำเภอป่าโมก
จังหวัดอ่างทองเนาะ
จังหวัดอ่างทองค่ะ
มาได้ตลอดเลย
มาได้ตลอดเลย
แล้วต้องเอาอะไรมาไหว้เป็นพิเศษไหม
ไม่ต้องก็เขาอยากบนอะไรไว้ ถ้าเขาสมความปรารถนาเขาก็มาแก้มาแก้บนค่ะ
อืมชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า